พอดี เถ้าแก่วัสดุก่อสร้างก่อวัสดุก่อสร้างร้านขายวัสดุก่อสร้างเพิ่น ฝันแปดสามสี่ครับ พิจารณาเลยครับเป็นแนวทาง เพื่อเพิ่นมาของเพิ่นความฝัน ของเรา อืม แต่ว่า บ้านเลขที่ของหอห้องปู่ทองมาดอนปู่ตานี่ แปดสิบห้าทับเก้าสี่ครับ หอหงดอนปู่ตาปู่ทองมาเลขที่แปดสิบห้าทับเก้าสี่สร้างให้ดอนปู่ตาหนองบัวบาน นายอดุลเดชอำนาจดีแจ่มใส วันที่ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อืม เอา อืม
โอ้หายเบิดเลย
ไฟหายว่าซั่น
น้ำนี่แล้วตอน
อืม เก้าสิบห้าดอกว่าซั่น เก้าสิบห้าก็ระวังในเด้อครับพิจารณาเบิ่ง เวลาขึ้นหอก็เก้าสิบห้า <laughs> พิจาร พิจารณาเบิ่งเอาครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เอฟ ซี พี่น้องป้องปาย <laughs> เทื่อไอ้เพิ่นมา รางวัลทุกมื้อนี้ก็บ่ไปไสดอกวนเวียนอยู่แต่กับเลขมงคลนี่ล่ะ ออกแต่ตัวเก่า อืม ไม่เว้าได้อยู่บ่แล้วว่า
โอ้ ปูมาก
กูมาพอ
ที่ยังไม่ได้ขึ้นไปก่อน บ่เป็นหยังปูคือเราเขาไปเฮ็ดเป็นที่ที่หลังก็ได้เนาะ ครับครับ
ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก นำไปบอกแม่เพิ่นก็ถือสิบสองล้าน เสียผู้นี้เสียอยู่
นำนำไปไสพ่อใหญ่ สิบสองล้านอยู่ไส
นะ
สิบสองล้านอยู่ไสเพิ่นนำไปบอก
ใช่เกาะ
บางหันพ่อใหญ่ว่าเพิ่นนำไปบอกอิหยังถือสิบสองล้านนั่น
นี่นี่จะคำภาษเสียนี่นี่เสียผู้นี้นี่นี่นี่
บ่เสียผู้นี้บ่
เออนี่มานี่เสียนี่
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่น
เพิ่นหาเพิ่นถือเงินใน ห้าหมื่นโต
บ่
เออนักข่าวสัมภาษณ์เล่าว่านี่แล้วแม่เพิ่นก็ถือสิบสองล้าน
เพิ่นอยู่ไสอยู่อุดรบ่อยู่ไส
บ่เพิ่นไปอยู่ทางเมืองเลยไปแล้ว
อยู่เมืองเลย
ครับ
ปู่ปู่ ปู่ปู่เลานำไปบอกบ่
ครับนี่พูดน้ำมันนี่ละผู้ทางสลาผู้หนึ่งร้อยเอ็ดที่มาฮอดมื้อนี้ร้อยเอ็ดนี่ผู้ไปบอกไอ้ไอ้ศูนย์ห้าหนึ่ง
งวดว่างหั้นน่ะ
เออร้อยเอ็ด
ไวๆเด้
ร้อยเอ็ดก็ถือดิคือเจ้ามาบาไว้เพิ่นนำไปบอกผู้นำไปบอก
บ่ โอ
บาอธิษฐานว่ากันผู้ขาถือผู้ขาสิมาสร้างซอยจังซี่นะ
้ อ๋อสร้างหอสร้างโรงให้
ครับที่เจริญนำนี่ล่ะผู้ถือเกี่ยวกับนำมา
โอ้
คือสัจจะ
สัจจาเนาะ
ครับนี่นี่เสียผู้นี้สัมภาษณ์เสียผู้นี้ผู้ถือพวงมาลัย
โอ้
นี่ล่ะผู้นี้สุดยอด
ผู้ผู้นี้บ่
ครับครับ
เพิ่นได้สิบสองล้านบ่
โอ้ได้หลายกว่านั้น
บ่ ได้ได้ได้ไอ้
นี่เพิ่นเลยมาหลายงวดแล้วที่เอาศาลาเนี่ยเป็นเจ้ารูปปั้นปู่ทองมามาไว้นี่ต่อไปนี่
ได้อืม ได้ได้รัฐบาลนำได้ใต้ดินนำ
เพิ่นขอรูปปั้นรอๆเพิ่นเอา
โอ้โอ้ตัวไว้นี่บ่
เพิ่นจะ ครับเพิ่นจะมางวดนี้ล่ะเพิ่นสิแห่มางวดนี้เพิ่นว่าไง
รูปรูปแบบใดรูปแบบนั้น
รูปปั้นอยู่ข้างหน้าล่ะ
อ๋อเอาสิมาไว้นี่
ครับเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ปั้นทั้งหน้าเด้ ปู่ทองมา
อ๋อเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นมามาบอกสร้างปั้น
ครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแต่ที่แรกพุ่น
อืมว่าไอ้เอาแบบนี้เด้อ
ครับ
อืม
เออสัมภาษณ์ตัวนี้เลย มันเพิ่นแล้วกัน
อืมๆ อ๋อ
เพิ่นพวกนักข่าวนักโทรสัมภาษณ์อยู่ว่านี่
บ่ เพิ่นมาแต่เมืองเลยติ
แต่คนต่างจังหวัดเพิ่นอยู่นี่เป็นสิล่ะ
โอ้เพิ่นให้ทางไกลก่อนเนาะ
ทางไกลเพิ่นคือเพิ่นมาบาไว้นะ
อืม
บาไว้เพิ่นก็ไปเลยเพิ่นก็นำบอก
อืม เพิ่นว่าว่าถ้าได้สิสร้างหอให้ใหม่บ่
เออนั่นแหละ
อืม
ก็ได้ทั้งความตั้งใจดีหน่อยเนาะเก็บปับเลย
อืม <chuckles> ก็งามแน่เนาะ แข็งแรงดี อืม
มานั่งนำกันดู
ทุกคนอยู่พร้อมเนาะ เออ อี อา สันเตีย พระ อีมินาส
กาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ ปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
พ่อเกรียงไกรเพิ่นก็จุดธูป
อะระหะโตสัมมา
เก้า เก้าสิบห้าดอกเนาะพ่อเนาะ เพิ่นสั่งให้จุดธูปเก้าสิบห้าดอก
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตามพิธีกรรม
สาธุสาธุสาธุพุทธวตาธัมมะ สังฆวตาสิกขา
เสียผู้นี้ครับเสียเพิ่น ถือพวงมาลัย
ปัจจาจารวนังอหังวันทามิ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอโหสิกรรมกรรมทั้งหลายฝูงมีฝูงขาทั้งหลายได้รับนาก็ดีรับหลังก็ดี
เพิ่นมาจากเมืองเลยครับ
ก็ดีขอกราบคารวะแก่พระพุทธรูปเจ้าและปู่ตาและพระเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์
เพิ่นมา ถวายหอ
ขอจะได้ผูกพยาบาทขาดกรรม
ให้ปู่
จึง
ตาปู่ทองมาปู่ชีพขาว
ทั้งหลายสี่ดวงคืออายุวันนะสุขโลภา
ปู่เพิ่นนำไปบอก ในฝัน ศูนย์ห้าหนึ่ง
คนดวงใจยังจงขาทั้งหลายอัตตปะ
เพิ่นได้
เจ็ดจงเสด็จ
รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
ทั้งหลายอัตโลภะทั้งหลาย
แล้วก็
คืออายุวันนะสุขโลภา
ได้
ภาวะตนหา
เล็กๆน้อยๆอีก รวมเป็นเงินหลายสิบล้านครับ
ปัจจโยโหตุ พุทธัสสมิทิสาภะเกสันติทิวามหิติกา
เพิ่นก็เลยมื้อนี้เพิ่นก็เลยมา ถวาย หอปู่ให้ใหม่
โพธลังอุตกังวลังปริพุทธันตุเทวตา
ก็มีอีกผู้หนึ่งครับอยู่ทางร้อยเอ็ดก็ได้ได้คือกัน
เอายามาเอายามา เอายามา เอายามา
อืม
ภาษาคนนี้ คนนี้ เขาบ่ทำบ่ได้
นี่แหละครับผู้ถวายพวงมาลัยเพิ่นได้รางวัลใหญ่
ไม่ตายบอกว่าไม่ตาย
ได้รางวัลใหญ่ครับ เพิ่นก็เลยมาถวายหอให้ปู่ ชีขาวปู่ตาปู่ทองมา หอใหม่เพิ่นงามครับ สีแดง เนาะพ่อใหญ่เนาะ งามเนาะสีแดง อืมสีแดง
ปูกับที่หอปูจังซี่แหละ
อืม
ตาเขาบอกคนเปิดปากคอใหญ่ไหมเจ้า
อืม
ไอ้แม่เจ้า ไม่ใช่ผู้
อืม มันเป็นได้หลายเนาะ สิบสองล้านบ่วะ
จัก
นี่โอ้ผู้นี่
จักนี่
เพิ่นมาจากเมืองเลย
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อืม นี่ผู้ ผู้เสื้อสีเงิน เพิ่นถูกรางวัล
โอ้
สิบสองล้าน
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจ
โอ้แม่น
กับไอ้ใต้ดินนำว่า
ฉามิ พุทธังอายุวัฒนังชีวิตังเยวนิพพานังส
โอ้
ได้หลาย
รณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนัง
เพิ่นเลยซื้อเพิ่น เพิ่นบนไว้
แมว
ชีวิตังเยวนิพพานังสรณัง
ยังว่าเพิ่นซื้อมาให้ติ
เออเพิ่นเพิ่นบนไว้เด้
คัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังเยวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
บนว่าถ้าเพิ่นมีโชคมีลาภนะพ่อใหญ่
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อืม
วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาขาโต
เพิ่นสิไปซื้อหอให้ สร้างหอให้ใหม่ กับอีกผู้หนึ่งอยู่ร้อยเอ็ดบ่ทันมาเพิ่นว่า นำไปบอกคือกัน
ภะคะวตาธัมโม
โอ้
ศูนย์ห้าหนึ่ง
สันทิติโกอากาลิโกอิปัสสิโก
เพิ่นให้แต่ทางไกลก่อนเนาะ
โอปะยิโกปัจจตังเวทิ
แม่น
ทางไกลบ่ให้
ตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโน
ผู้ใกล้ๆนะจะให้
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปัน
ท่าอยู่เนาะพ่อใหญ่ก็ท่าอยู่เนาะ
แม่นท่าอยู่
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
<laughs>
ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
สองใบก็เอาดอกว่าติ
แม่น
สังโฆ
อืม
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
ใบหนึ่งก็ยังดีเด้
แม่น
สาวกสังโฆ
<laughs>
ยะติทังยตาลิปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอนุสริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
อืม อืม
สาธุสาธุสาธุปริตวานุเมตังกเมตาปทันตาอาวิกิตกิตาปริตังปนันโตสักขิกามิจรูปิคิริสิขรตเตจันตาลิเทวิมานีทิเประเทจะคาเมตุวนาคานีเทวตุมิเกเตพรหมาจยันตุเทวาสลาทลาวิสมิยัคขคันธปนาคาริคันตาสันติติยังมุนิรวจนัง สาธุเมตุนันตุธรรมัสสนกโลอายัมมทันตาธรรมัสสนกโลยัมมทันตาธรรมัสสนกโล อายัมมทันตา สาธุสาธุสาธุข้าข้าพเจ้าขอไหว้ดวงแก้วดวงดีดวงดีที่ดวงปิติน้ำคุณครูบาอาจารย์
นี่แหละครับ ผู้เพิ่นโชคดี
น้ำองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธพระโคดมเจ้าพระอรหันตาเจ้า
ปู่ทองมาปู่ชีปะขาว ดอนปู่ตาเรานำไปบอก
พร้อมข้าพเจ้าขอไหว้พญาอินทร์พญาพรหมทุกตนทุกองค์
ในฝันเพิ่นอยู่เมืองเลยเด้อครับ
คุณพระพุทธเจ้ามีห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้ามีสามสิบแปดคุณสังฆเจ้ามีสิบสี่คุณบิดายี่สิบเอ็ดคุณมารดามีสิบสองคุณพระพุทธมีแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ข้าวกูใหญ่นางจุลี
อยู่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน จุดธูปอธิษฐานอยู่ เพิ่นมากับ ครอบครัวเพิ่น มาถวายหอปู่ทองมา
ท้าวบุโตนางอุทีท้าวสมนางพระโลกท้าวสมพลีนางน้อยธรณี
ปู่นำไปบอก ถูกสิบสองล้าน
ผู้ยังน้ำในกินผู้คำดีในอยู่เทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหม
ถูกสิบสองล้านเด้อครับ
พญายมราชพญากาสถิตาสุมูเเทวดาเจ้าทั้งหลายมีผู้เทวดาเป็นเขาเมืองนี้ลูกหลานขอกราบอาราธนานิมนต์ลงมาลูกค้าเทวดาทั้งแปดทิศทิศบุรพาทิศอาคเนย์ทิศทักษิณทิศหรดีทิศปัจฉิมทิศพายัพทิศอุดรทิศอีสานพร้อมปูตาผู้เป็นประธานในสถานที่นี้เมื่อนี้คือว่าลูกหลานเราเต่าเราหลานทั้งหลายคืออดุลเดชผู้นำบ้านนำเงินสร้างมา ถวายให้ปู เมื่อนี้คือว่า ลูกหลานได้เงินใหม่แล้วลูกหลานได้นำเงินใหม่มาแล้ว
บรรยากาศครับ
เมื่อนี้ปู่ก็ดีใจหลายกับขอให้ลูกให้หลานทุกผู้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ
ควันเต็มเลย เชิญปู่ขึ้นหอขึ้นห้อง
ให้ร่ำร่ำรวยให้มีโชคมีลาภตลอดไปเด้อปู่เอ้ย
สาธุ
เจ้าผู้บันเด็กเดียวขอทองเที่ยวถึงยายมีกำเวียนมาทากินทุ่มเจ้าย่างมืออินไทยอื่นทุกไทยคนอินไตยายมีมาหายหามเปลี่ยนกระทำผิด
ฟังบรรยากาศครับ การอัญเชิญ
เจ้าผู้ผู้ลงหน้ายุตาบ่มีพอแม่ทั้งสองเป็นผู้เลี้ยงสูเจ้าก็ใหญ่มากย่างมือเด็กหน่อยเที่ยวมือขลาดเงินยายได้หลงพาทางเที่ยวเป็นทองล้นยายได้หัวเกียรทางขาห่างในเมืองเขาย่างมือเกิดเมื่อมาเข่าของเพื่อนในเจ้าไรให้เจ้าห้องให้เกิดเจ้าของบ้านให้คืนมาเด้อ
ปู่ขึ้นหอใหม่
เหยียบคันหนึ่งเงินหมื่นเงินมาห้องเหยียบคันสองเงินอาดุลเดียไปขึ้นไปขึ้นแท่นพอได้ไปเจ้าข้าไปเหยียบเรือขันเด้อ เหยียบขึ้นไปแท่น เหยียบหนึ่งเงินหมื่นไหลมาห้องเหยียบคันสองเงินแสนไหลมาเข่า
นี่แหละครับ ผู้เพิ่นมีโชคถูกสิบสองล้าน
เหยียบคันสามสั่งมาแรงมาโฮม
มาจากเมืองเลย
เหยียบคันสี่ท่าสีท่าสาแรงมาซอยเหยียบคันห้า เจ็บป่วยไข้เงินนี่บ่มีเหยียบคันหกให้ได้เป็นเศรษฐีมีเงินโกดเหยียบคันเจ็ดให้ได้พ้นจากโทษพัฒนา นับเข้าไปเรื่อยเหยียบคันแปดให้เป็นพญาหัวหน้าหมู่เหยียบคันเก้าให้เงินแรงเขามือละแสนสองแสนเหยียบคันสิบของกับเมียบ่มีไผหาใดเหยียบคันที่เป็นคนที่ให้ให้แรงมาเพิ่มบุญสมภารเจ้าเด้อให้ร่ำร่ำรวยให้มีเงินแสนเงินล้านทุกผู้ทุกคนอายุวันโนสุขัง
สาธุ
เอาบัดนี้ลงมาเด้อลงมากุฏิก็ได้บัดนี้ค่อยไปแจ้งเรา
วันนี้
ยังดังใส่ได้ไปบัด ต้องถามก่อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อก่อน เอารับพรเด้อรับพร
กูตั้งแต่ก่อนเขา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังปะกปะติ
เอาน้ำมันไปดอกนี่อัน
อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสะมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
เอาเอา บ่อันเจ้าละ
จันโทปัณณะระโสยะถามณีโชติระโสยะถาสัพพีติโยวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนาในครั้งนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของพวกข้าพเจ้าที่พวกข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้มารับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้เถิด
สาธ
สาธ
อันนี้ถวายุท่านวัดขามเด้อ
ุ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิพาจังภัตเต
มัตตกภัตตานิ
ปัตตา
ตานี้
สัพปริวารานิ
ทัตตานิ อิมานิ
ภิกขุสังฆสา
ภิกขุสังฆสา
โอโนสยามา
โนทิยา
โอโนสยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ปัตตานิ
มัตตกภัตตาน
ปัติตกตานิ
สัพปริวารานิ
สัพพิริลานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากัจเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทิทันจา
ยาทิกันจา
ยาตกนัง
ยาตกานัง
ทิคารตัง
ที่คารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
อิมานิมยังพันเต
มานิปัญญังปเต
ปัจจยทานานิ
ปัตตยาตานิ
สัพปริวารานิปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
มหากัง
อัมหากัง
ทิคารตัง
ที่คารกัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยินดีในทาน
ยินดีในทาน
ข้าไม่ของขอจงได้สำเร็จ
ขอจงได้สำเร็จ
อัตถาวไข สิ้นไปแห่งกิเลสเครื่องดองสันดานบรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในอนาคตการเบื้องหน้า
เมืองนา
ก็ข้าเทิน
พวกข้าเธอ
สุทินัง
ที่นั่ง
วัฏเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะกยวหัง
ระยะวะหัง
สัพปริคารัง
ปภิวรัง
ปัจจยทานัง
ปภิปรานัง
ปรมังสุขัง
มนังสุขัง
นิพพานังโหตุ
มนังพุตุ
ทุติยปี
ทุติยัมปี
สุทินัง
ยีดัง
วัฏเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะกยวหัง
อาวัตหัง
สัพปริคารัง
ดิปรานัง
ปัจจยทานัง
ปฏิคณานัง
ปรมังสุขัง
มนังสุขัง
นิพพานังโหตุ
มนังโหตุ
ตาติยปี
ตติยัมปี
สุทินัง วัฏเมธานัง อาสวะกยวหังสัพปริคารังปัจจยทานังปรมังสุขังนิพพานังโหตุ สาธุ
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 สาธุอนุโมทา
อนุโมทนามิสา
มิ มีความเด้อรันความอีกแล้ว เอาเอาบางผู้เขาไปจุดได้เลยบัดนี้บางผู้เด้อ
ไปเสียงไปเสียง